ครับสด สวัสดีครับ สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องปองไปสมุทรสุวรรณครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศนะครับเราตอนนี้เราอยู่ที่ เขาจะไปซะก่อนนี่ เขาจะเข้าหมู่บ้านเนี่ย อันนี้คือหมู่บ้านนะครับนี่ บ้านดงบางใต้บ่ บ้านดงบางใต้นะครับเนาะเดินทางเข้าไปสู่บ้านดงบางใต้ครับเป็นทะเลสาบไปแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้อยู่บนเรือ ของอบตคนจะพาเขาไปแจกนี่ครับแจกของแจกนมครับ เป็นหมู่บ้านที่เข้า ยากครับ ส่วนมากจะเป็นทางผ่านครับ สมมติมีคนเขา เข้ามาช่วยเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเขาจะเดิน ขี่กายไปนะ เพราะว่ามันเขามายากครับ ขี่เรือเขามาประมาณ3 กิโลครับ ตอนนี้ น้ำมิดหลังคา ทุกหลังคาเรือนนะครับ บ้านดงบางใต้ครับพี่น้องครับ นะครับทะเลสาบโอ้น้ำกระเด็นครับ บ้านสองชั้นนี่จมมิดครับเหลือแต่หลังคา แต่ทะเลสาบไปหมดครับ นี่ครับทีมงานเรา นำโดยสาธิตไต่ต่ำอีกเช่นเคย ตอนนี้เรามีเสื้อชูชีพนะ ว่าต้องใส่เด้ มาใส่ว่าได้เด้ เพราะว่าน้ำลึกมาก เมืองกองไม้ครับกองไม้สูงสูงต้นตาสูงสูงเห็นแต่ยอดเลิกเลิกละ นี่ครับนี่ครับนี่บ้านครับบ้าน นี่ครับ กกเผาต้นเผาเลือดแต่ยอดครับ อันนี้คือบ้านสองสัตว์นะครับเนี่ย เห็นบ่มีคนอยู่อยู่บ่ นี่ครับ โอ้ซานเราพี่น้องเมืองซานเรา จุบจับจุบจับเลย นี่ครับทะเลสาบ อันนี้ลำบากจริงๆครับพี่น้องครับลำบากอีหลีครับ เหรอ บ้านสองชั้นปึ๊บ ปึ๊บ นี่ให้ระวังนะครับ ระวังหัวระวังหัว โอ้ตำเงื่อน โอ้ยเงื่อนพังละ
น้อยหนึ่ง
มีแน่เล็กน้อย
เตยยังมาพี่
เดี๋ยวพี่เด้อมาอีกนะจะร้อยหนึ่งพอโซ่ประตูนี่
โอ้สุดยอด สาธิตนี่เรา มาไปใช้แล้วเราเป็นห่วงหวานแล้วเนาะ
ของเราร้ายอยู่ในนี้
เออ
เอาจากไหนนะครับมา
สาธิต สองถุง สาธิตมอบให้สองถุงนะ เอานะครับนี่ หมดแดง โอ้ นะครับให้สองถุงเลยครับ เขามาอยาก ครับผม
ชุดเนี่ยชุดนึงเนี่ย
ฮะ
ชุดเนี่ยให้เรา
ใส่เอามา เอาชุดสุขใจไหมเขาหน่อยนี่ชุดสุขใจพี่น้อง นี่สาธิต สุดปันสุขเลย จวดยังวะพะไงจวดยังวะเจ้าจวดยังวะ จวดเอาไอ้เราจวด นี่ชุดปันสุข
เดี๋ยว
ครับ มาทานนี่ดีวะชุดปันสุขเรา เป็นมั่วๆมาโทรศัพท์เลย ดูให้หน่อยสิ ที่ของมัน
ไปอีกก่อนเลย
มัวเหรอเดี๋ยวนะ
เครื่องแข้งบ่พี่เต้ย
เดี๋ยวไ่เห็นเลยเนี่ย
พวกเข้าบ่
อ่าฮะ ชัดแล้ว
กินเลยกิน
บอ
กินแล้วนอนเลย
ก็คือให้ชุดปันสุกไปแล้วนะคะชุดปันสุกกับมี2ชุดให้ทาง เจ้าหน้าที่ไปชุดหนึ่งนะคะ ชุดปันสุกก็มีเหล้าขาว1ขวดเบียร์ลาว1เนื้อประมาณจากเครื่องโลนี่แหละค่ะ เนื้อเครื่องโลแล้วก็ชุดอุปกรณ์เครื่องลาบเครื่อง ลาบเครื่องก้อยนี่ละเสียปุ๊แล้วเป็นคนจัดให้ อยากซื้อไหมหลายอยู่ค่ะงบบ่พอ <laughs> มันแพงเด้
ซ้ำนี่ก็ดีละ
ค่ะก็เอาเป็นพวก ขนมมาม่านะคะแล้วน้ำนะคะ อันนี้คือบ้านดงบังใต้ อำเภอตาลสุมนะคะ อำเภออย่างไรคะ ดอนมดแดงนะคะอ๋อ
สายไฟสายไฟ
อันนี้คือสายไฟยังบ่ดี โอ้อันนี้คือสายไฟโอ้ยเดี๋ยวดึงสายไฟ อันนี้คือสายไฟนะคะเดี๋ยว
สายไฟสายไฟ
เดี๋ยวค่ะ สายไฟนะคะกำลัง แต่ว่าก็
แถวซ้ายมันจะขาด สายไฟ
มันคือหางหัว บ่จักว่าสายไฟอยู่นี่ บ่ได้ใส่อยู่
แต่ว่ากับ ค่ะ นะคะ ถอยก่อนนะคะเพราะว่ามันมีสายไฟนะคะเด้อนี่เห็นไหมคะ
อ้อมได้ออกข้างเขา
มีสายไฟ
น้ำคือท่วมสายไฟเด้อค่ะนั่นนะ
ถ้ามันไปบ่ได้ก็ขึ้นไปเรื่องได้ก็ได้ครับ
นั่นค่ะ
เอาไอ้ปัจจุบันก็ได้
ไปครับไปก็ได้ครับข้ามไป
ขึ้นไปเรื่องเลยครับ
อ้
มันค่าสายไฟเอาให้เพิ่นอยู่บ้านเอา
อมเฮือนแล้ว
บ้านเพิ่นก็อยู่กับหิมน้ำนั่นแหละแถววางเฮาลง
อันเมื่อกี้นี่พ่อใหญ่แล้วอยู่จังใดอะคะมันท่วมสั้นสองอยู่บ่คะเมื่อกี้เนี่ย
แล้วนอนในเรือครับ
อ๋อยังเมื่อคืนนอนในเรือเลยบ่คะ โอ้แล้วเขาเฝ้าของนะคะบัง
ของเรา ก็คือตอน คืนมานี่ มันมีเรือต่างๆมาอยู่นะ
มีอย่างคะ
มีเรือต่างๆมาอยู่นะ
แล้วค่ะแล้ว
แต่ว่าเพิ่นก็อาจจะมาญาติของมาเก็บไปในกระของ
อ๋อ นอนเฝ้าของนะครับ
มันเคย แม่นมันมีครั้งหนึ่งอยู่ไม่ไหวแล้วประมาณกับที่มือนี่แหละ
เนี่ยโอ้
มีเรือเขามา
แต้สตูดิโอ
ลาดตระเวน
งามเลยวะ
อันนี้เขาก็สงสัยเลย
มาแบบบ่ติดเครื่องเลย
เนี่ยเป็นยอด
มาแบบปิดเครื่องมา
บ่ติด แต่ว่าบัดไปขึ้นเมื่อมันติด
โอ้อันนี้ก็บ่น่าไว้วางใจปานใดค่ะ
ใจ
โอ้นะคะ แต่ระวังนะคะเราก็ระวัง ต่อไปเราก็จะไปฝั่งโน้นเหรอคะเนี่ย โอ้ชุดปันสุกอีกได้อีก 3-4 ชุดเด้
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ดี
บ้านหลังเรือเขาไปบ่ได้
อ่ะ
ผมจะง่อยเลย
หาซื้อ นี่มานั่งนี่ก็ได้ เดี๋ยวให้ ผมใส่ไปซื้อกล้องให้พวก
ไม่
ทางครับ
แสดงว่าคนที่
สุขมันสุขวันสาธิตหาไหนพยังไงแล้วเหรออยู่ผู้เดียว สาธิตเขาใส่ใจไรไปจุเลย
<laughs>
แก่เกียดเนาะ
แจ๋วเลย
เสียงฟ้า เพิ่มครับพี่น้องเพื่อน บ้านสองชั้นนี่แหละแม่นวะ คือบ้านสองชั้นนี่
แมนครับ
มาค่ะสามค่ะ
สั้นเดียวบ่เห็นแล้วครับ
สามเดือนนี่ก็ต้องพูดถึงครับสายไฟยังขวบเนาะ แต่ยังมีคนอยู่เลย แม่นวะ
แมนครับ
คนอยู่ว่าเขา เป็นห่วงของ
ทางไหน
เป็นห่วงของเขาก็ได้เฝ้าบ้าน คือขนาดจะมีเรือสู่บ้านอยู่เนาะ
นี่
เรือเที่ยว
เบิ่งหลังนี่ย่างแต่หลังคาเลยครับ
ไป ก่อนก่อน
บางพี่น้องต้องขับบุรีซ้ำเลย
ข้าขั้ว
หลังคาครัวนะครับ
ค่าครับพี่น้องครับ
หายไปเลยบ้าน
อันนี้คือจมของแท้ครับพี่น้อง สิ่งของบริจาค เข้าน้อยมากนะครับส่วนนี้บัตรต้องบังไต่ เราติดต่อเจ้าหน้าที่มันอยู่วัดเลยครับคนผ้ามา
อยู่ไปทั้งบ้าน
นี่เจ้าหน้าที่มันผ้ามาครับ ที่มาทอพยาบาล
ทางไหนทางไหน
ว่า ของก็มาไม่ถึงจริงอันนี้คือตัวพี่ดี
ทางหัวเรือไปครับทางหัวเรือไป
มีคนอยู่อีดีครับพี่น้องครับ
ไปไหมครับ
มีคนอยู่
มีคนอยู่จริงๆ
เขาว่าน้ำมันไหลแห้ง
เพิ่นอยู่เฝ้าของนะครับ
มีของอยู่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านว่าเบิ่งมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบว่าพ้นขึ้นไปแล้วมีเรือดับเครื่องมาขนของแม่นครับ
โอ้ย โง่ยขี่เหือมันเกี่ยว
มาขนของไปเลย
มันสิถึงหลังคาบ้านผู้เด้
จะถอยไปจะถอยไป
ข้าบ้าน
หลังคาได้ครับหลังคานี่ครับ
อยู่บนหลังคา
รู้ไหม
นี่เดี๋ยวมันถึงหลังคาบ้านเพิ่นเด้อ
เอามันมีให้มันกินมั้
เออมันสิถึงหลังคาบ้านเพิ่น
ลอยมาด่ะ
มา
ถอยไปถอยไปถอยไป
สังกะสี
ถอยถอย
ไปอยู่บ่ครับ
เอาหมามาทำอะไรบ้างเนี่ย
อือฮึ
น้ำมันไหลแห้ง
มันไหลแห้ง
ไหลลงหอดสังกะสีหน่อยหมาลง
ไหล
ลอยมาแล้ว
ไม่มีใครอยู่ ไม่อยู่อยู่บ่ครับ
พี่ไผอยู่บ่ครับ โอ้ระวังย่างหอม พุทราได้นี่
ระวังนะครับระวังครับ
น้ำบักท่าน โอ้หมา
สองมือยืนออกไป
อู้แต่ที่ตน
เนี่ยมึงยังมาทำ
เออ
เอาไงดี เราจะความอยู่
อ๋อมีคนอยู่ครับหลังคุณ
ลอยน้ำมาแล้ว
มันก็บอกขึ้นไปบ้าน
ได้อยู่ครับ
คนที่สูง
มามาอยู่ที่สาธิตนี่เร็ว ลอยมาแล้ว
มันนะครับบรรยากาศครับผม
ว่าบ้านเราอยู่ราคาด้วยกัน
ครับ
บ้าน
แม่นครับบางเทื่อ ก็เขาบ่ทั่วถึงคือว่านะครับผม
แถวนี้ล่ะ
มีไผอยู่บ่ครับ
อยู่บ่ครับ
เอาถุงยางชีพมาให้ครับผม
ไม่
โอ้มันคือไททานิกเนาะบัดนี้
<laughs>
อ๋อนี่คือ
ไม่
ราคาเพิ่นเด้อค่ะ
คืออันนั้นเพิ่นเด้อนะ
งัดอยู่ครับ
ให้มันอยู่น่ะ
อยู่บ่คะ
บ่มีคนอยู่
สาธิต
อยู่
<laughs> สมุนไพรครับ
เราไม่ทิ้งกันนะครับสมุนไพรตรงนี้เราไม่ทิ้งกัน รวมประเทศเก่าขึ้นหลังคาครับพี่น้องครับ ยังหลายขโมย
<laughs> มันซุ่มอะไรนะ
จะเข้าไปในหมู่บ้านยังไม่เรียกเขามาว่าจัง
ครับ
ใจเราไปเอาไปหุ่น ไปมองไม่ครับมัน
เขาก็แบ่งไว้ชุดหนึ่งก็อยู่หมู่บ้านนะครับ ชุดหนึ่งเขาก็มานำแจก
เอาด่างเงื้อใบพัด
ดักหนึ่ง
มันหางสั่น เดี๋ยวต้องไปนอนนั่งตรงนู้น
เขาอยู่ครับอาจจะยังไม่ได้ผมจะลงมาครับ
ครับ
อยู่ รถถักเลยครับ เกิดเหตุการณ์มวยเนาะ
แม่นครับผู้ใหญ่บ้านบอกให้ฟัง
มวย ขี่เหือรับเหือแล้วมันออกคนเอาของ ก็เลยบ่กล้า ออกจากจะมีคนหนึ่งอะ
ทั้งนี้ดิ
มาเฝ้าบ้านกัน
บ้านผมอยู่จะคนหรอครับ
ย่ำขึ้นมันจะมานอนสิเนาะแม่นบ่
ครับ
ย่ำเว้นมันจะออกไปต้น
อยู่บ่ครับ
มีไผอยู่บ่ครับ
อยู่บ่ครับ
ไปห่วยนะ
คุณดิโจเจโจเจญี่ปุ่น
อยู่แต่พอเพิ่นไปนี่
เขามาเป่าตอนกลางคืน
พ่อคุณทหารเด้อ
โอ้พ่อมาครับ เดี๋ยวพ่อครับ บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ มันพักตัวแม่ตัวที่นี่เหรอ
เป่านกหวีดเอ้า
ที่บ้านสองสันนี่
ได้เป่านกหวีด
เออ
พอลงยังไม่ทัน
กูอยู่บ่ครับ
พุ่นพุ่น
นั่น
ยังอยู่พุ่น
พูด
พุ่นพุ่นพุ่น
หลังที่
หลังข้างหน้าครับผม
นกหวีดได้ผล
ที่เดือดคนเลย
ตึกเบียร์ตึกเบียร์
ที่เดือดคนเลย
เสร็จตึกเบียร์มาทับเทคนิค
เออ
ก็ท่าก็
ว่านกหวีดนั่นมันสิว่า
นี่จากเรื่องนอกเด่นไผ่อยู่เนาะ
เป็นไง
ผมย่อไม่มักเลย
เอ้ยบอกย่อ พอดีน้ำรถมักแล้วพอดี
ที่เรือเพิ่นบ่
ทั้งเรื่องจะได้อยู่
น้ำไหลแห้งครับ
เข้าไปได้บ่นะเอาเรือที่เรือเพิ่นบ่นะ เรือ
ดันกกไม้เพิ่นเดียวมาหาครับผม
ให้เพิ่นออกมาหา
เบรกครับผม
สนอไปเลยครับสนอไป
น้ำไหลแห้งครับ
เที่ยวแห้ง
เดี๋ยวถือลูกลงครับข้างหลัง ถอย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  ไม่
ดึงไฟกันนะเด้อ
ดันเสางานในเพิ่นอันนี้ โอ้ย สุดยอดความยากลำบาก
สุดปัดทุกผมก็แต่เนาะ
จัดชุดปัดถูกมาหน่อยเพราะว่า
ไม่เห็นเอื้อนเราไม่เห็นครับ
อยู่ตัวพออยู่ตัวเอง
ไม่จะมาเลี้ยงบ่
แม่นฝากไว้เท่าไหร่บ่ครับ
ไหนพยาบาลจะพยาบาล สองชุดก็คือที่
นั่น
สี่เนาะ
มาทำตัว
คนละสองเลยพวกนี้
คนละสองสมอง
เขาไม่อยาก ผมจะเก็บหัวน้ำด้วยมันน้ำหนัก
ครับขอบคุณครับขอเป็นกำลังใจเด้อ คุณลำพรนะครับ
เรียกกันนอนดีกว่า
อ๋อ ตาเรามีแขอยู่นะครับผม ครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยครับ
เจ้าละสองถุงบ่ครับ
ครับ
ยิงแน่สองมันจะสิบกว่าสี่หลัง ป่านนี้เอ เอครับผม สองผมนี่ก็จับ แม่น ขอบคุณครับ
น้ำแห้งครับพี่น้องครับไปกินจักรยานนี่เลย
บ้านดงบังครับผมที่บ้านดงบังใต้ครับผมพี่น้อง
เราต้องใกล้
ครับแมนครับ
สายไฟมาเลย
ทุกคนต้องหมอบนะครับ <laughs> นี่นะครับทีมงานนะครับ สาธิต
ได้สาธิตรวมน้ำอยู่อ่ะ โอ้ เรื่องแรกครับนี่ตัวไม่ดีครับ สุดยอดเลยเลย เดินไปจะบริจาคที่คุณโบกครับพี่น้อง นี่อะไร ของแท้ เบอร์ของแท้นะพี่น้อง มีโอกาสครับมานะครับเรื่องบัตรดงบังไต่ครับพี่น้องครับ มาหาเจ้าหน้าที่เพิ่นมาหาติดต่อพยาบาลกันเลย ก็เลยครับเพราะว่า ของ บริจาคนี่ก็ส่วนหนึ่งเลย ส่วนหนึ่ง ร้อยกว่าหลังคา170กว่าหลังคาเรือน ของกันได้มาก ร้อย กว่าเนาะ
ครับแมนครับ
มันร้อยก็สุดนี่นะเนาะ ว่าก็หลาย นี่เนาะ ไปคนมาคนหาว่าตัวบ้านเอง มาถึงนะ ใช่ เพื่อนมันคนจีน เอ๊ะแต่เสาไฟ
<laughs> เห็นแต่เสาไฟครับ ถนนกันกี่สองชั้น นี่
บ้านที่เป็นคนจีนครับถนนใหญ่นะลาดยางคนจีนนะอู้สบายครับพี่น้องครับ มากบ้านนี่เป็นสองชั้น บ้านสองชั้น
สั้นเดียวนี่รีบเลย
สั้นเดียวแต่ราคาก็เห็นครับบ้านไหนต่ำๆแน่ผมคนแรกครับ โอ้บ้านเรางามเลยบ้านนี้ครับ เห็นหมดเลย
โอ้ยบุญครับพี่น้อง งานบักงามท่วมหมดเลยครับ
ของครับคุณแม่ครับพี่น้องครับนะ แต่ของสดๆครับบรรยากาศ
บรรยากาศสด
พี่น้องมึง
เวียดนาม
แบบสองสั่นพี่น้องเบิ่ง
ปิ๊ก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  นี่บรรยากาศสดๆนะครับ อันนี้คืองานสองชั้นนะครับ ชั้นที่สองน้ำกับเขานะครับ ชั้นเดียวนี่เห็นตะลังคานะครับ
เจ้านี่ก็จะไปอยู่โอ้ก็จะคนขึ้นไปบ้านขึ้นไปเดียวขึ้นไปเดียว บ้านงามครับพี่น้องครับ บ้านสองสัตว์เลย
สองสั่นแล้วครับนี่
เรื่องธนาคาร เราเปิดประตูไว้นะครับเพราะว่าให้น้ำทะลุไปมันจะตกสีแดง
ว่าสันกระจกแตกนะครับ
เป็นงั้นก็จะเปิดประตูไว้เพราะว่าน้ำมันจะกันกระจกแตก เปิดประตูไว้น้ำมันรั่วไหลผ่านไปรถแรงต้านทานของน้ำไหลมันแห้ง แต่ไม่ไหมอะผ่านไปไม่มันจะอยู่กับน้ำท่วม ไหวพี่น้อง
ครับอยู่รอดปลอดภัยนะครับพี่น้องขอบคุณครับ
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจซอยพี่น้องเจ้าบุญเท่านี้ด้วยครับผม
สวัสดีครับ
แดดยังแห้งเลยใหม่วะล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรวันนี้ทีมงานเราสู้ครับ
มีคนอยู่
โอ้ทั้งดุมนี่ก็หลายหลังคาเฮือนคือกันเนาะครับ
อันนี้นะประเด็นนั่งอยู่นะ
พี่ไผ่อยู่ปะครับ
เป็นบ้านข้างฟังสว่างเขาเจ้าขาไปอยู่เดียวนะ
อ๋อ
ฟังสว่าง
อันนี้ก็เราฟังครับเนาะ
คนละฟัง นี่เป็นมูดอะไรเรามูดอะไรเด้อ
แต่ม่วนมาครับเนี่ย
แม่ในเรียกปากกระสังครับ
อ๋อเลยหลังคาสีแดงนะครับพี่น้องเป็นน้ำมูลนะครับผม อยู่ริมมูลเลยครับ
ไม่ครับ
พูนนะครับคุณ นะครับอยู่คุณสองคนนะครับผม เรือเอาเรือออกมาเอาก็ได้ครับมันเข้าไปเนี่ย
น้ำเริ่มแห้ง
น้ำมันกำลังตีลงนะครับมันเฉี่ยวน้ำมันเฉี่ยว
น้ำเฉียว
ครับ
ติดในแม่น้ำมูลเลยเนาะ
ครับแมนครับ แม่น้ำมูลก็เลยกกตาลไปนะครับ ตอนนี้เป็นหมู่บ้านริมน้ำ
เห็นนะครับพี่น้องครับมันไปอยู่กับไปไหวนะ เอาไว้
ครับ
เอาไปไหนบ่ ไปได้บ่ รอดได้บ่
ค่อยๆเข้าไปได้อยู่ครับ
เนี่ยเราพายเรือออกมาเลย
ดีมากนะครับ
พยาไมพยาไม พวกกล้าเข้าไป
นี่ บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง
เข้าไปครับเลือดปกครอง ครับตำรวจคล่อง การมาซับในบ้านเพิ่น
ขอบคุณครับคุณหนึ่งฤทัยครับผม
ยังสองหลังตอนนั้นอยู่นี่ ที่บ่มีไฟอยู่ บ่เห็นแล้วขึ้นไปบ้านนะ
คือเบิ่งกล้วยบ่งัวเพิ่น
นี่เป็นพี่น้องเพิ่นกำลังมานะครับ กำลังออกมานะครับ สองสามหลังคาเรือนเนาะครับ เนี่ยสามลำ
สุดยอด บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้องครับโอ้ถ่วมครับถ่วมเนี่ย คุณจิตศรัทธาไปวัดทัดมามาครับมาครับ ของเสียได้
พ่อใหญ่เพิ่นพา
เจ้าหน้าที่พามาหอดมองเลย
<laughs>
แต่สองคำแล้วจะ ชาวบ้านเนี่ยยังจะเขามานอนบ้าน ส่วนนี้ไปเบิ่งเคียนง้อเคียนข้วยกัน มา
มาแล้วครับพ่อใหญ่ สวัสดีครับ นะ
โอเคครับ
โอ้ทัว ยังถึงอยู่
ถึงบ่ครับ
ถึงอยู่
ถึงอยู่พอดี
ฮะ แล้วไปยัง โอ้เราจับไก่ซอยอยู่บุหัน โอ้ย ตั้งให้แล้วได้ หัวเก่าตัวกับตั้งหัวไว้ตัวโอเคโอเค
ครับโอเค ลำละ2ชุดนะครับผม
ครับผม
ผู้เล็กผู้น้อยครับผม ละสุด2สุดไปเนาะ นี่สวัสดีครับ มาพ่อใหญ่มาเอาพ่อใหญ่
อันนี้สองหลังบ่ครับ
เอาแม่ชุดเลย
นุ่ม
น้ำสองแพ็ค น้ำเลยครับ
เอาน้ำนะครับผม
บุ้มน้ำกิน
ครับน้ำกินสำคัญทั้งลำนี่นะครับ ขอบคุณครับ สู้ๆนะครับพ่อใหญ่
หัวจะได้ ครับผม เอาให้
สู้ๆครับ
หน้ากล้ามาเลยนี่
บ้านไหนมาครับ
นาย เอาให้ตาหน้าเลยตาหน้าบ่กล้าว่าอยู่ในหันเลย อยู่ในหันดิ
เดี๋ยวไปมองเก้าหาหมองไป
หาหมองไหนมันบ่อยู่นี่มันอยู่ในหันมันบ่กล้า มีอยู่นี่บ่กล้า บ่ หน้า
ว่าเดี๋ยวเขาไปว่าเดี๋ยวเขาไปหันไปมาอยู่เขาไปหัน
เออไป
ว่าอยู่เขาไปไหนนะ ไปบอกเขาเขาไปนะครับ
ครับผม
นะ โอ้โหเครื่องคงท่วมถึงสงกรานต์ น่าจะประมาณพฤศจิกาน่าจะลดลงนะครับ หลังคา <laughs> เป็นเถือบ เป็นเถือบกับลิฟต์เลย
ไปของ ทำเมื่อเรามีโอกาสมานะครับมาตรงบางใต้เนาะ
ครับ
เดินทาง มาหอดอีกตอนนั้นต้องเอารถขึ้นรถไถ ถึงมาครับตั้งแต่ว่าหอดแต่ว่าอะไรมีรถไถรับส่ง เอารถกระบะ นะถึงรถไถเราแรงมากประมาณ3 กิโลครับมาถึง ไปจอดดีครับ แต่กระเดียพี่น้องรองเท้าดำมืด
โอ้พี่น้องบอกว่าเห็นสภาพน้ำตาไหลเลยครับว่าซั่น
รวมนี้ครับสมมติกับตาครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาท่าเดียด
ท่วมอีหลีครับ สุดยอดเลย
นี่แหละคือน้ำท่วมครับเมื่อน้ำลวดครับท่วมมีดี ต้องมีได้ว่านี่ ไปใช้ก็ว่าได้ เพราะว่าหยัง ว่าเคยมีเกียรติเนาะ
ครับแม่นครับ
มีโจรมาลักของ ไม่ได้ไปอยู่ ดีขึ้นยังมาขึ้นมาคนของ โทรทัศน์ตู้เย็นเสีย มันต้องมีคน ผู้เฒ่ากล้า กินซ่านนะครับนอนเป่า ร้านแต่มาส่งเขาต้องน้ำเอา ครับแต่ละบ้านกับพี่เพื่ออยู่ แล้วเขาจริงอะไม่จริงเขา เดี๋ยวเราถึงว่าอะไร
โจรก็ได้เนาะสร้างจังไร
ไม่ได้
<laughs> แฮงน้ำท่วมแฮงมาซ้ำเติมกัน
ว่า โจรนึกว่าโจร
อืม
ด้วยเนาะ
อืม
ไปฝากไปบ้าน
ครับเอาไปกองอำนวยการครับ
ของเมื่อการเนาะ
ครับเดี๋ยวที่เหลือก็ให้ทางทีมงานเจ้าหน้าที่เพิ่นจัดการ
มันไปธุระไป แรกของบ้านเนาะ อ่ะสำหรับพี่น้องฟังไปสุขทุกคนครับ ข้าจากพี่น้องไปก่อนนะครับแค่ทุกคนละ ไปก่อนไม่มาพี่น้อง นี่ครับผมว่าสุดท้ายสุดท้าย